ใช่
สวัสดีครับพวกเรา BUS
ค่ะน้องบาสนะคะมาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับก็ฮาร์ทก็รู้สึกยินดีมากๆครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยครับ ก็เลยรู้สึกว่าดีใจครับแล้วก็ภูมิใจด้วยใช่
เพื่อนคนอื่นล่ะคะ
ก็เหมือนกับพี่ฮาร์ทครับก็เรารู้สึกดีใจที่ได้มาแบบในงานสำคัญสำคัญแบบนี้ครับ
ของผมก็
เป็นปีแรกเลยหรือเปล่า
ใช่
ใช่ครับปีแรก
ปีแรกของพวกเราครับที่ได้มา
บรรยากาศวันนี้มาเจอแบบแฟนๆมาเจอคนให้กำลังใจอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆวันนี้รู้สึกว่าแฟนๆมาเยอะกันมากครับ แล้วก็ผมเห็นข้างหน้ามีทั้งขบวนพาเหรดมีอะไรคึกคืนไปหมดเลยก็ดีใจครับ รู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ดีสำหรับวันนี้ครับ ใช่ก็คิดถึงแฟนๆอ๋อไม่พูดถึงไม่ได้ฮะ
พูดถึงชุดวันนี้นิดนึง อ่ะเลือกกันเองไหมคะว่าอยากใครอยากเป็นอะไร
เลือกกันเองก็ไม่เชิง
ไม่เชิงครับ
จริงๆพี่เขาจิ้มมาให้
ใช่ครับ
ใครน่าจะเหมาะกับตัวไหนแต่ว่าพอใส่แล้วก็เราก็ดูเหมาะกับ
ใช่
character ของเทเลทับบี้
จริงครับ
ไอตัวนู้นชื่ออะไร
ตัวนู้นชื่อภูอ๋อภู
อ่ะแล้วคนนี้ล่ะคะชื่ออะไร
อ๋อ
จิ๊บซี่ ทิงกี้วิงกี้
ดูเขินๆนะคะแบบแนะนำคนที่เขินนิดหน่อย
เขินนะไม่เคยแนะนำตัวอย่างนี้
ครับ
ค่ะ ก็เพื่อนๆ BUS7
ครับผม
ปล่อยเพลงมาแล้วเพลงอะไรนะคะ
แค่น้องชายครับ
แค่น้องชาย
Brother Zone
Just Brother
ก็คือแค่ไหนแค่นั้น
แค่น้องชายเหมือนตอบตอบกัน
จะเป็นเรื่องต่อกันหรือเปล่านะอะไรอย่างงี้ไม่รู้
ได้ฟังเพลงกันหรือยังคะ
ฟังแล้ว
ครับ
อ๋อฟัง
spoil ให้ได้ไหมอะว่า
spoil อ่ะ
ชอบมากเลยครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ดีมากเลยครับ
spoil ได้แค่ว่าแบบโคตรดีอะครับ
ใช่
เรียกพูดได้ว่าไม่ทับทางกันครับ สามารถฟังทั้งสองเพลงไปพร้อมๆกันได้
ใช่ครับ
ใช่
แล้วตอนนี้เนี่ยแค่ไหนแค่นั้นเนี่ยกลับมาขอเกือบจะใกล้จะ4 ล้านวิวแล้ว
โอ้จริงเหรอครับ
ตอนนี้
เราเพิ่งฉลอง3 ล้านไป
ผมเพิ่งฉลอง3 ล้านไปถ้าจำไม่ผิด
ใกล้4แล้ว
โอ้ย
ถ้าแบบไป4 ล้านวิวอย่างเงี้ยเราจะมีอะไรแบบ
พิเศษพิเศษไหมคะ
มาให้แฟนๆ
4 ล้านวิวทำอะไรดีคิดตรงนี้เลยไหม
เราคิดตรงนี้เลยไหม
อ่ะ
เดี๋ยวเรา
ยังไม่รู้ยังไม่ได้คิดไว้ครับ
เดี๋ยวผมลากมาคิดกลับมาจากอเมริกาก่อนเลยอย่าง
ใช่
ใช่ครับเดี๋ยวให้พี่มาร์คช่วยคิดครับรอพี่มาร์คกลับมา
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีรายการ
อ๋อ
spoil ที่นี่ไปถ่ายกันมาแล้วเป็นไงบ้าง
การท่องเที่ยวภาคใต้ใช่ไหมครับ
ใช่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 
ก็จริงๆเมื่อวานพวกเราแอบดูมาก่อนแอบดูแบบแอบดูคลิปมานิดๆหน่อยๆแล้วรู้สึกว่าแบบ
คิดถึงช่วงเวลานั้น
ใช่ครับ
รู้สึกว่าคือเรา มันเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นแบบเหมือนแบบเราไปถ่ายทำมันนานมากแล้วเหมือนแบบเราก็ไม่รู้เลยว่าที่เราถ่ายทำมันออกมายังไงแบบเมื่อวานจริงๆก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้เห็นว่าแบบชิ้นงานที่เราแบบตั้งใจทำลงไปมันออกมาเป็นยังไง จริงก็คุยกับจินว่าแบบเออชอบมากรู้สึกว่าเออมันแบบทำให้คิดถึงช่วงเวลานั้นมากๆ
ใช่ซึ่งผมดูมันก็เป็นบรรยากาศที่ดี แล้วก็รู้สึกว่าจะส่งความ positive ให้ทุกคนได้ ทุกคนดูก็น่าจะมีรอยยิ้มกันเยอะอยู่ครับผมว่าสนุกฮะสนุก
ใช่ ครบรสครับครบรสในรายการมีทุกอย่างเลยครับสุขทุกข์เศร้าดีใจตลกหัวเราะอะไรเงี้ยมีหมด
ความเป็นครอบครัวมีหมดครับก็
ใช่
ที่ท
เพื่อนสองคนน้องอาราน้องขุนคน spoil ว่าเป็นบาสบวกพี่ยง
เป็นอะไรนะ
บะ
เป็นน้องบาส12คนบวกพี่ยง
อ๋อบอกพี่โยง
บวกหลายคนเลยครับผมว่า
จริงๆมีอีกเยอะเลยครับ
เยอะมากมาย
จะมีเยอะ
พี่มามากมายครับก็
ห้ามพลาดเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ห้ามพลาดทุกตอนเลยใช่ไหมคะ
อะไรครับ
ห้ามพลาด
ห้ามพลาดอ๋อ
ห้ามพลาดสัก
แน่นอนครับ
วิเลยฮะ
ห้ามกด skip หรือกดคูณ2ไว้แต่นิดเดียวเลยครับจริงๆหนึ่งวิที่คุณพลาดไปอาจจะ
ครับ
งี้ไทยแลนด์ดูไม่ได้ละ
ไทยแลนด์นี่กดคูณ3อะมีคูณ3กดคูณ3แล้ว
กลับมาโชว์เมื่อกี้อะค่ะ
ครับผม
มีแบบโชว์พิเศษใช่ไหมคะน้องจ๋า
อ๋อ
ที่แบบ
รถของเล่น
อะไรเงี้ยมาโชว์ให้แฟนๆ
ใช่ครับก็
กับจินใช่ไหมคะ
ก็มี 2 เพลงครับ ก็เพลงหนึ่งคือรถของเล่นที่ผมเคยโชว์ในรายการมาก่อน แล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คืออยู่บำรุงครับ ก็เรารู้สึกว่ามันก็เหมาะกับบรรยากาศแบบตอนเอาเป็นเพลงแบบสุดท้ายแบบ feel feel joy ๆครับ
ซึ่งจริงๆรถของเล่นก็เป็นเพลงที่ผมได้เขียนแรปใหม่ขึ้นมาด้วยใช่ครับ มาทำกับพี่จีนครั้งนี้ก็ปกติผมไม่ค่อยได้แต่งแรปเพลงที่แบบเหมือนกับว่าแรปกับพี่จินสองคนอย่างเงี้ยไม่เคยทำมาก่อนเลยก็เลยเป็นครั้งแรกครับ
ก็จริงๆ ตอน battle จังก็ร้องกอดได้ไหมใช่ไหมครับ
กอดได้ไหม
แล้วก็ตอน 789 Time Capsule ผมก็แบบเคยไปจอยของจังแล้วก็
ใช่
แต่งรอบนี้กลายเป็นว่าจังมาจอยของผม
ไปจอยของพี่จินแทน
ใช่
จอยกันไปจอยกันมา
จอยกันไปจอยกันมาครับ
rapper duo
พูดทำไม
JJ ฮะ JJ ชอบกันไหมต้องถามอย่างนี้ดีกว่า
ก็แสดงว่าในงานต่อๆไปอย่างเงี้ยอาจจะมีลุ้นว่าอาจจะได้แบบฟังโชว์ของ
หลากหลาย
ฮาร์ทหรือเปล่า
ฮาร์ดเอ็กพุทธชัย แต่เป็นวิ่งเล่นนะไม่ใช่ร้องเพลง
แม่
Underground
อาจจะเป็นพุทธชัยกับ
ไอ้ภูเต้น on the ground
พุทธชัยกับฮาร์ทเต้น on the ground
โอ้
ก็ไม่แน่
ก็น่าสนใจนะฮะ
ไม่มีอะไรคาดเดาได้ครับทุกคน
ผมอาจจะไปแรปก็ได้
ใช่
กิชิมุนาโนกิชิมุนาโซ
เออเจอ เจอ
บอกว่าเจอเป็นแฟนไงอะไรนะ
คอร์ดเทเลทับบี้มาก็ได้
อ๋อหมา
เอาจริงวันนี้เทเลทับบี้ที่เดินมาอาจจะเป็นเราก็ได้นะครับอันนี้ไม่รู้เลยเอาจริงๆ
มีเหรอวันเนี้ย
อันนี้เดี๋ยว
มีวันนี้มีเดินมาผมเห็นอยู่อะไรนะ
ก็คือเราไง
อ๋อเรา
เดี๋ยวผมกลับไปดูทุกตอน
โอเคงั้นให้น้องๆฝากถึงผลงานแล้วก็รอดู challenge น้องๆกับ BUS7
อ๋อได้ครับ
ใช่น้องชาย
ยังไงก็ฝาก BUS7 เด็กๆของพวกเราที่เหลือ
ตัวผมอีก
คือเอ็นดูสุดๆ ช่วงนี้คือแบบซ้อมกันหนักมาก แล้วก็จริงๆผมเขาอะถ่าย MV มาแล้ว แล้วผมก็แอบไปกอง MV มา แล้วก็ดูก็คือแบบพวกเขาเก่งกันมากจริง ๆ ครับ แล้วก็ทุ่มเทสุดๆแล้วก็
ใช่
ผมก็อยากจะบอกว่าเขาตั้งใจทำก็ขอให้ทุกคน support เต็มที่นะครับ แล้วก็ support พวกเรา 5 คนด้วยนะครับ เพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจเหมือนกันครับ แล้วก็ support พวกเรา BUS 12 เพราะว่าเดี๋ยวก็มาแน่ครับ
เอ้ย
The Return นะ The Return
เอ้ยนานไหมเดี๋ยวขอโทรศัพท์ไปหาพี่ยงก่อนครับ
เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่นะ
Daddy ครับเมื่อไหร่ดีครับ
ก็จริงๆเรารู้แล้วแต่
แต่ Daddy ตอบไปฟังแค่น้องชายไปก่อนนะ
อ๋อโปรโมทแค่น้องชายก่อนครับตอนนี้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 